และต่อจากนี้ไปนะฮะเราก็มีเรื่องราวดีๆจากตัวแทนผู้บริหารการตลาดที่จะมาร่วมแบ่งปันประสบการณ์แห่งความสำเร็จ เพื่อที่อย่างน้อยครับจะได้ร่วมสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่อยากจะประสบความสำเร็จ เช่นเดียวกับเขาคนนี้ พบกับคุณวีรวรรณ วรานุสรณ์วงศ์ครับ กับการแบ่งปันประสบการณ์ในหัวข้อ JC เติมเต็มโอกาสได้อย่างไรปรบมือดังๆต้อนรับท่านครับ
เรียนท่านประธานคณะผู้บริหารคณะ MDP และพี่น้องในหอแห่งนี้ทุกท่านเลยค่ะ ชื่อวีรวรรณ วรานุสรณ์วงศ์นะคะ เป็นคนจังหวัดนคร ใครมาที่นี่ภาคใต้บอกนครหมดเลย พี่ๆเลยคิดว่าเป็นคนภาคใต้เหมือนกัน เป็นคนจังหวัดนครปฐมค่ะ ขอเสียงปรบมือให้คนจังหวัดนครปฐมหน่อยแล้ว วันนี้ขึ้นมาที่นี่นะคะ แอมเป็นคนหนึ่งที่เกิดมาพร้อมกับความโชคดี โชคดีไหมคะ โชคดีนะคะ โชคดีที่ไม่ไม้ค้ำติดตัวมาด้วยนะคะ โอกาสในชีวิตเกิดมาด้วยความผิดพลาดบางสิ่งบางอย่างนะคะ โดนฉีดยาโดนเส้นประสาท จนไม่สามารถเดินได้เหมือนผู้พี่ๆทุกคนในห้องนี้นะคะ ไม่พร้อมทางด้านร่างกาย แต่โชคดีที่ความโชคดีคือ ได้รับความเติมเต็มกับครอบครัวทุกอย่างนะคะ ที่บ้านทำธุรกิจเกี่ยวกับ10 ล้อนะคะ ขนส่งหินดินทรายก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะคะ แต่ถามว่าแอมก็พยายามนะคะ สิ่งหนึ่งที่ครอบครัวถามและบอกอยู่เสมอตั้งแต่เด็กๆ ก็คือ ลูกต้องพยายามที่จะเรียนรู้ ต้องมีความรู้ ห้ามอยู่กับบ้านโดยเด็ดขาด ทำไมล่ะคะ วันนี้ถึงลูกจะขาไม่ดี ไม่แข็งแรง แต่เราต้องยืนหยัดได้ด้วยตัวเราเอง เพราะฉะนั้นในสิ่งที่แอมทำมาตั้งแต่เด็กๆก็คือการต่อสู้กับคำว่าปมด้อย กับคำว่าด้อยโอกาส แต่ต้องขอขอบคุณทุกสังคม ตั้งแต่เริ่มเรียนตั้งแต่ได้ทำงาน สังคมให้โอกาสดีๆกับแอมมาตลอด ได้มีโอกาสได้เรียนจนจบได้มีโอกาสได้ทำงาน รับเงินเดือนประจำได้มีโอกาสได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายในอาชีพดีเจ แต่สิ่งต่างๆเหล่านั้นแอมบอกได้เลยว่า เลี้ยงดูตัวเองได้ แต่สิ่งที่แอมต้องการ คือเลี้ยงดูพ่อแม่และตอบแทนบุญคุณผู้มีพระคุณได้ค่ะ ซึ่งทุกอาชีพในโลกมนุษย์นี้ แอมพยายามทำทุกอย่างที่คนปกติเขาทำลองทุกอย่างที่คนปกติเขาลอง แต่ไม่มีอะไรตอบโจทย์แอมได้เลย ไม่มีอาชีพใดให้ความภาคภูมิใจแอมได้ จนวันหนึ่งครอบครัวของเรา ได้มีโอกาสเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิต กับธุรกิจธุรกิจหนึ่ง ซึ่งสิ่งที่แอมได้รับมอบหมาย คือเข้าไป ค้านอย่างเดียว ค้านทำไม พี่ชาย ผู้เปิดโอกาสธุรกิจนี้ให้กับแอมคุณอธิวัฒน์ธนุหนองโพค่ะ ครอบครัวธนุหนองโพครอบครัวที่มีธุรกิจส่วนตัวส่งแอมเข้าไปเพื่อค้านไม่ให้พี่ชายร่วมทำธุรกิจธุรกิจหนึ่งนั่นคือธุรกิจ Joy and Coin เพราะความไม่รู้เพราะความไม่เข้าใจ เราจึงคิดว่าเราไม่สมควรไปทำอย่างอื่นแล้วนอกจากธุรกิจที่บ้าน จนวันที่แอมได้มีโอกาสมานั่งฟัง มาคอยเป็นฝ่ายค้าน สิ่งที่ได้นั่นก็คือ ความลับบางอย่างที่แอมเปรียบเทียบกับธุรกิจที่บ้านอยู่เสมอ ทำไมมันถึงให้ความอิสรภาพในด้านของการเงินขนาดนี้ ธุรกิจอะไรลงทุนครั้งเดียว สามารถสร้างรายได้ให้ขนาดนี้ ธุรกิจที่สามารถแบ่งปันความสำเร็จให้กับผู้คนได้ด้วยมีด้วยเหรอ แอมฟังจากการที่ตัวเองมาคอยค้าน หลังจากฟังจบไม่รู้อะไรทำให้แอมเป็นหุ้นส่วนกับธุรกิจ Joy and Coin ก่อนพี่ชายค่ะ แต่ก็ด้วยเหตุผลความไม่พร้อมอีกนั่นแหละ กายภาพไม่พร้อม ทำงานยังไง upline สอนทุกอย่างค่ะ บอกว่า คุณจะต้องเป็นผู้นำ ถามพวกพี่ๆทุกคนนะ การที่เราเข้ามาเป็นผู้นำของ Joy and Coin เนี่ย แอมนั่งดูและพยายามก๊อปปี้ทุกคนเลย ทุกคนดูดีสง่านะพร้อมทุกอย่างที่จะนำคน แอมถามตัวเองเสมอว่า แล้วแอมจะนำคนให้เป็นคนสำเร็จในธุรกิจ Joy and Coin ได้อย่างไร แอมทำงานอยู่กับชาวบ้าน แอมเรียนรู้ทุกอย่าง ตอนแรกยากมากเพราะความไม่เข้าใจ จนมีโอกาสได้เข้าอบรมในคอร์ส JC Matrix กับท่านประธาน สิ่งแรกที่ได้นั่นก็คือท่านประธานบอกว่า ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จ คุณต้องมีความเป็นเจ้าของในธุรกิจ J&C หลังจากนั้นค่ะ แอมกลับบ้าน ตกลงเปิดศูนย์เปิดไอมาร์ทที่อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมเป็นแห่งแรกค่ะ นำภาพ JC ของจริงไปให้ชาวบ้านได้เห็น แอมทำงานอยู่กับชาวบ้านตาสีตาสาไม่มีความรู้ ไม่มีความรู้แม้แต่ในเรื่องเครือข่ายและระบบเทคโนโลยีต่างๆ แต่วันนี้ทำไม แอมถึงประสบความสำเร็จได้ แอมใช้ในส่วนของระบบ e-wallet e-wallet คืออะไร อยากรู้ไหมคะ แอมนำชาวบ้านตาสีตาสาใช้มือถือในการหารายได้ แอมทำให้คนเก็บฝรั่งคนขับสิบล้อ คนติดฟิล์มรถยนต์ ชาวไร่ชาวนา สามารถทำธุรกิจในทุกที่ได้ ด้วยเครื่องมือของ J&C ค่ะ วันนี้ร่างกายแอมไม่พร้อม แต่ด้วยเครื่องมือของ J&C ที่มาทดแทนในทุกโอกาสที่แอมขาดหาย ทดแทนความด้อยโอกาสเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต วันนี้อยากให้ทุกคนมองเห็น ที่ยืนบนเวทีนี้บนเวทีแห่งนี้ แอมก้าวผ่านความน่าสงสารไปแล้ว แต่สิ่งที่แอมอยากจะบอก แอมภาคภูมิใจที่แอมมีโอกาสได้ทำให้ชาวบ้าน เอาชนะค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำกับเงินรายได้จาก Joy and Coin ค่ะ และสิ่งที่แอมฝัน สิ่งที่แอมหวัง จอยแอนคอยสร้างความภาคภูมิใจ ตัดในเรื่องของความด้อยโอกาสของแอมไป จอยแอนคอยทำให้แอมมีโอกาสได้ทดแทนคุณบุญคุณพ่อแม่ ถ้าทุกคนมีลูกที่ร่างกายไม่แข็งแรงอย่างแอม ทุกคนจะต้องบอกเลยว่า คุณจะต้องห่วงลูกคนนี้ไปตลอดชีวิต เขาจะทำยังไง เขาจะอยู่ยังไง แต่วันนี้ คำว่าห่วงตลอดชีวิต กลายเป็นลูกคนนี้ จะทำให้พ่อแม่และผู้มีพระคุณทุกคนสบายไปตลอดชีวิตกับธุรกิจจอยแอนคอยค่ะ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณ upline ที่ดีนะคะ ขอบคุณ sideline ขอบคุณผู้ให้ความรู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต ขอบคุณท่านอาจารย์ผดุงโอชาพงศ์ค่ะ และที่ขาดไม่ได้ ขอขอบคุณ President ทุกท่าน แอมอยู่ภายใต้สายงานของท่าน President พัฒนันเหมธนามค่ะ และท่านอาจารย์อภัสนานอาจารย์เอกสุวัฒน์ครอบครัวสิริวลีสุนิธิค่ะ ขอบคุณทีมงานกำแพงแสนทุกคนด้วยค่ะ และวันนี้สิ่งที่แอมฝันสูงสุด ขอ ความเป็นผู้นำในตัวของแอม แอมจะเป็นผู้นำ ที่ทำให้ทีมงานดู แอมจะเป็นผู้นำที่สำเร็จให้ทุกคนดู และแอมจะเป็นผู้นำที่นำพาชาวบ้านกำแพงแสนทุกคนเดินพรมแดงแห่งนี้ให้ได้ค่ะ ขอบคุณท่านประธาน ขอบคุณครอบครัวหัชรีลาหา ขอบคุณครอบครัวจอยแอนคอย วันนี้จงลิขิตเติมฝัน จอยแอนคอยเติมเต็มทุกโอกาส อยากเป็นอะไรตามใจที่เราเป็น เกิดมาฟ้าลิขิต แต่ชีวิตที่เหลือ JC เปลี่ยนให้คุณได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห ยอดเยี่ยมมาก ๆ เลยนะคะ คุณวีรวรรณ วรานุสรณ์วงศ์นะคะ